พูดคุยนะครับกับสองนักแสดงจากภาพยนตร์เรื่อง One for the Road วันสุดท้ายก่อนตายเธอครับน้องต่อธนภพและก็น้องไอซ์ซึณัฐรัตน์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับเข้าสู่รายการ Cinepop ของเราด้วยนะครับ
ครับผม
ครับผมก่อนอื่นเลยต้องแสดงความยินดีด้วยนะครับกับภาพยนตร์เรื่องนี้ที่ไปคว้ารางวัลนะครับจาก Sundance Film Festival มาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ขอบคุณแทน
ขอบคุณครับ
ไอ้ครับแทนที่ทุกคนด้วยครับ
เอาละครับก่อนอื่นเลยให้น้องต่อก็ได้ครับเล่าเรื่องราวคร่าวๆของภาพยนตร์เรื่องนี้ให้ฟังนิดนึงครับ
ก็คือจริงๆมันเป็นการเล่าเรื่องของ เพื่อนสองคนครับเป็นเป็นเป็นเพื่อนสองคนที่ที่เหมือนกับว่า เหมือนกับคนนึงอยู่ที่ไทยอีกคนนึงอยู่ที่นิวยอร์กแล้วเหมือนกับว่าวันนึงอ่ะ เอ่อผมเนี่ยเล่นเป็นบอสส่วนพี่ไอซ์เล่นเป็นอู๊ดเป็นเพื่อนกันวันนึงเนี่ยอู๊ดโทรมาหาบอสระหว่างที่บอส
ครับ
แบบกำลังทำงานอยู่ที่นู่นอะไรเงี้ยแล้วก็บอกว่า เฮ้ยอยากให้เรากลับไปหาเพราะว่าเขาเป็นมะเร็ง
อืม
อะไรแบบนี้แล้วเหมือนกับว่าก็เรื่องมันก็เริ่มจากสิ่งนี้แหละที่ทำให้เหมือนกับบอสกลับมาหาเพื่อนเพื่อที่จะแบบเหมือนกับอยากกลับมาช่วย support หรือกลับมา ช่วยทำเรื่องที่เพื่อนค้างคาครับ อะไรแบบนี้แล้วก็เหมือนกับ
ใช่ครับซึ่งซึ่งภาซึ่งภารกิจที่ที่ที่อูอยากทำอะครับก็คือให้บอลมาช่วยแบบพาไปเจอแฟนเก่าครับผม ครับผมก็จะมีแฟนเก่าก็จะมีทั้งเอ่อหนูนาซึ่งรับบทโดยออกแบบครับแล้วก็มีอลิสรับบทโดยพี่พลอยหอวังครับแล้วก็มีพี่รุ้งซึ่งรับบทโดยพี่นุ่นสิริพันธ์ครับก็เราก็จะเดินทางกันไปเป็นโรดทริปอะครับในเมืองไทย
ครับ
บอสก็จะเป็นคนขับอูก็เป็นคนนั่งเพื่อจะพากันไปบอกลาแล้วก็ไปขอโทษคนที่คนที่คนที่เคยผ่านเข้ามาในชีวิตครับ
ครับแล้ว character ที่ได้รับของทั้งสองคนเป็นยังไงบ้างครับแตกต่างจากตัวจริงมากไหมครับ
ก็ต่างมากเพราะว่าต้องต้องเตรียมตัวกันเยอะอย่าง อย่างบอสเนี่ย ผมว่า character ของเขานี่ใช้คำว่า contrast น่าจะตอบโจทย์เขาที่สุดเพราะว่าเช่นสิ่งที่คุณเห็นในหนังอะไรก็ตามที่คุณเห็นไม่ว่าจะเป็นใน trailer หรืออะไรที่ออกมาเมื่อคุณได้ไปดูในหนังจริงคุณจะรู้ว่า สิ่งที่บอสแสดงออกไม่ได้ตรงกับสิ่งที่บอสรู้สึกเลยสักอย่าง
อืม
เป็นคนที่เหมือนกับ เอ่อ มีกำแพงของตัวเองแบบเช่นจริงๆแล้วเช่นทำตัวว่าตัวเองดูมั่นใจแต่จริงๆแล้วเพราะว่าตัวเองไม่ได้มั่นใจอะไรเลย
อืม
หรือหรือหรือการที่แบบตัวเองชอบบอกว่าเฮ้ยเราแบบไม่ได้คิดมากเลยแบบอะไรก็โอเคหมดนั่นแหละแต่จริงๆแล้วไม่จริงอ่ะเราเราไม่ได้โอเค แล้วเราก็ไม่ได้รู้สึกคอมฟอร์ตอะไรกับใครขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็มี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 ความเป็นเอ่อ เป็นคนที่ลึกๆผมว่าบอสมีความเป็น loser เหมือนกันฮะ
ของไอซ์เสือครับ
ของผมของผมมันจะเป็นเรื่องของเอ่อ โรคมะเร็งอะครับ คือคือผมว่าเนี่ยเป็นจุดที่ผมแบบไม่ได้เชื่อมโยงที่สุดครับผมเพราะว่าเพราะว่ามันเป็นโรคที่อย่างผมก็ไม่ได้เป็นโรคมะเร็งอะไรเงี้ยมันทำให้ผมต้องทำความเข้าใจกับ กับโรคนี้แล้วก็พยายามที่จะถ่ายทอดให้ให้ดูสมจริงที่สุดในหนังนะครับผม
อือฮึแล้วของน้องต่อนี่ได้มีการ เพิ่มเติมศึกษาเพิ่มเติมอะไรไหมครับกับการที่จะมารับบทตัวเนี้ยครับผม
อ๋อ ก็ หลักๆที่ดูไกลมากๆเลยฮะก็น่าจะเป็น
ครับ
บาร์เทนเดอร์ครับอาชีพที่ตัวละครเป็น
อืม ครับ
ก็ไม่ไม่มีความรู้เรื่องนี้เลยศูนย์แม้แต่กระทั่งความรู้เรื่องเหล้าแอลกอฮอล์ต่างๆคือแบบ ก็คือไปวันแรกก็งงนะฮะว่าอะอะไรอันนี้เรียกว่าอะไรนะจำสลับจำถูกจำผิดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ของไอซ์สื่อเนี่ยต้องลดน้ำหนักแต่ว่าของน้องต่อนี่ต้องเพิ่มน้ำหนักใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ จริงๆได้
เล่าให้ฟังหน่อย
ครับเอ่อของผมเนี่ยได้
ครับ
inspire มาจากพี่ไอซ์แหละครับ คือหมายถึงว่า เอ่อ คือผมรู้สึกสนุกไปกับพี่เขาอะตอนที่รู้ว่าแบบเอ้ยพี่เขาต้องลดน้ำหนักแล้วเหมือนกับมันเป็น
ครับ
part ที่ พอเราอยู่ในโปรเจกต์เดียวกันเป็น partner กัน เรารู้สึกว่า มันคงไม่แปลกหรอกถ้าเราแบบอยากช่วยกันเช่นอะสมมุติว่า ถ้าคนนึงลดอีกคนนึงเพิ่มอะจริงๆเอฟเฟกต์ที่เกิดขึ้นคือคนที่ลดจะยิ่งดูชัดกว่าเดิมอีกอะ
อืม อืมอืม
ใช่แต่คือถามว่าอย่างผมเนี่ยก็คือ โคตรยากเพราะว่าหนึ่งผมไม่เคยทำและไม่มีประสบการณ์เหมือนพี่ไอ้กับสองคือแบบพอมันพอมันสวนทางว่าผมต้องเพิ่มน้ำหนักอะ
ครับ
ผมเป็นคนที่ น้ำหนักมันไม่ขยับมานานมากแล้วอะ ใช่แล้วแบบสิบห้ากิโลที่ได้มาคือมันยากมากแต่ว่า เอ่อเข้าใจได้ว่าจริงๆในในใน trailer อะยังยังไม่ชัดมากเท่าไหร่แต่ผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวในในหนังจริงน่าจะเห็นครับเพราะว่าจริงๆอย่างอย่างของของพี่ไอซ์เนี่ยเป็นสอง
อืม ครับ อืม
part ที่เราจะเห็นชัดๆว่าก็คือพูดง่ายๆคือตอนที่เป็นมะเร็งแล้วกับตอนที่แบบยังยังไม่รู้ว่าตัวเองเป็น
ครับ
แต่แต่อย่างของผมอ่ะมันเป็นเรื่องการ develop ตัวละครที่ เอาจริงไม่ได้อยาก spoil ขนาดนั้นแต่แค่ spoil ไว้ว่า สำหรับผมอ่ะมันคือการ develop ตัวละครที่ มันหลายวัยอ่ะ
อื
คือผมอ่ะไม่ได้เล่นช่วงอายุเดียว
ม ครับ
คือช่วงช่วงอายุผมมันค่อนข้าง extreme มากเหมือนกันแบบ
<laughs>
ใช่
เล่าถึงเรื่องการทำงานกับพี่บาสให้ฟังหน่อยครับเป็นยังไงบ้างครับ
ก่อนก่อนหน้าที่ผมจะได้ร่วมงานกับพี่บาสนะครับมันจะมีข่าวว่าแบบเหมือนกับมีข่าวคุยว่าพี่บาสเนี่ยเขาแบบซีเรียสมากเพราะว่าเขาทำฉลาดเกมโกงมาและหนังฉลาดเกมโกงเนี่ยในเรื่องเนี่ยเขาจะแบบ tense มากๆเพราะว่ามันต้องมีการข้อสอบโกงข้อสอบอะไรอย่างเงี้ยแบบบรรยากาศในกองเป็นอย่างนั้นแล้วผมจะได้ยินเรื่องราวของเขามาในมุมมองหนึ่งครับ ว่าเอ้ยพี่บาสต้องเครียดแน่แต่พอมาถึงว่าผมเจอจริงๆแล้วครับ เขากลับใช้วิธีการทำงานในหนังเรื่องนี้แตกต่างไปจากเรื่องเดิมมันเปิดโอกาสให้นักแสดงทุกคนมามีส่วนร่วมในการที่จะวิเคราะห์บทแล้วก็ถ่ายทอดตัวละครแบบที่เราที่เราไปทำการบ้านมาครับผมว่าตรงนี้ทำให้การทำงานกับพี่บาสสนุกซึ่งผมว่าต่อก็จะจะได้ส่วนส่วนนั้นไปเหมือนกันนะครับ
อืม แล้วเรื่องนี้มีการร่วมงานกับชาวต่างชาติด้วยก็คือคุณหว่องกาไว
ผมว่าสิ่งที่เจ๋งของการที่ได้เจอ พ่อหว่องเนี่ย <laughs> คือ นี่ขนาดไม่ได้เจอตัวฮะเพราะว่ามันมันติดด้วยสถานการณ์โควิดอะแต่ผมรู้สึกว่า message ต่างๆเวลาเราได้ยินเวลาเขาแบบ brief project เราอะ มันมีความ beyond อะ
อืม
คือแบบไม่ต้องพูดเยอะแต่ถ้าลองทำตามดูคือเห็นภาพอะว่าอ่าเขาต้องการอะไร
อืม
ใช่แล้วก็แบบความเก๋าของเขาที่ ผมว่ามันเป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตเลยนะที่แบบก็ไม่รู้ว่าเราเราเราจะ ได้มีโอกาสอย่างนี้อีกเมื่อไหร่ ก็รู้สึกว่าเป็นเป็นเรื่องที่ ชัดมากว่าพอผมได้ผ่านเรื่องนี้ปั๊บแบบ ผมโตขึ้นเลยอะฮะ โตขึ้นแบบได้ชัดครับ
ครับ อืม
สำหรับผมกับ
ไอเสือครับ
กับพี่วองเนี่ยผมผมมองว่ามันเป็นเรื่องของพลังงานหมายถึงว่าคือเขาเป็นผู้กำกับระดับโลกครับ
ครับ
แล้วเขาเคยกำกับแบบนาตาลีพอร์ตแมนจูดลอหรือว่าจะเป็นพี่เหลียงเฉาเว่ยหลิวเตอหัวแบบเลสลี่จางอะไรอย่างเงี้ยครับเขาเคยได้กำกับนักแสดงที่เป็นมืออาชีพระดับโลกแบบนั้นมาก่อนเพราะฉะนั้นเวลาเราเล่นในซีนที่เราเล่นต่อให้เขาไม่ได้มาที่กองครับแต่ซีนนี้จะถูกส่งไปเพื่อจะไปอยู่ในสายตาของเขา มันก็เลยหมายความว่าโอเคการแสดงของเราอ่ะถูกจับจ้องโดยผู้กำกับระดับนี้
อืม
แค่แค่พี่บาสคนเดียวอ่ะพวกเราก็รู้สึกว่าเออมันเต็มที่แล้วว่ะแต่ครั้นี้มีพี่พี่หว่องกาไวอยู่อีกอีกอีกชั้นหนึ่งอะครับมันก็เลยเป็นเป็นความทับซ้อนตรงนั้นที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากที่จะผลักดันตัวเองแล้วก็ ทำงานให้มันเต็มที่ที่สุดเท่าที่เราจะทำได้อะครับผมผมว่าอันเนี้ยนักแสดงทุกคนในโปรเจกต์นี้ก็จะรู้สึกในสิ่งนั้นถึงขนาดไม่ยังไม่เจอตัวครับ
ถ้าชีวิตเนี่ยมาถึงโค้งสุดท้ายอย่างในหนัง เป็นไอซ์อยากจะทำอะไรครับ
คำตอบมันก็คงจะเป็นทำเหมือนกับที่เขาทำเลยครับเหมือนกับว่าผมเห็นใจเขาไปแล้วแล้วก็เหมือนกับเชื่อในสิ่งที่เขาทำทุกๆอย่าง
อืม
ที่เขาจะกลับไปเออบอกลาขอโทษแล้วก็คืนดีเหมือนผมก็จะ ก็คงเป็นแบบไปไปในทางเดียวกับเขาอะครับผม
ครับอันนี้ถามทั้งสองคนเลยนะครับในเอาในชีวิตจริงเรานะถ้าเราเรารู้สึกว่าการกลับไป หาแฟนเก่าเราเนี่ย เพื่อ
ครับ
ให้จากกันด้วยดี
ครับ
หรือว่าการกลับไปหาแฟนเก่ามันเป็นการสะกิดแผล ที่เคยเกิดขึ้นมาก่อน อ่าละครับสุดท้ายครับให้ทั้งสองคนฝากภาพยนตร์เรื่อง One for the Road หน่อยครับ
ขออนุญาตก็ขอบคุณที่ทุกคนดูคลิปนี้มาจนถึงช่วงท้ายนะครับก็ขออนุญาตฝากภาพยนตร์เรื่อง One for the Road วันสุดท้ายก่อนบายเธอไว้ด้วยนะครับผมตั้งแต่สิบกุมภาพันธ์นี้เป็นต้นไปทุกโรงภาพยนตร์เลยสุดท้ายแล้ว ก็อยากให้ทุกคนดูแลตัวเองกันด้วยแต่ก็ยังคง recommend อยู่ดีนะว่า เราเชื่อว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ เราทำมาเพื่อให้คุณดูในโรงเหมือนกัน แล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ย มาสนับสนุนโปรเจกต์นี้มันมันมีอะไรที่เรารู้สึกว่า อยากให้ทุกคนได้ได้มาเห็นแล้วมาได้ ได้รู้สึกกับเรื่องนี้ไปด้วยกันนะฮะเพราะสุดท้ายหนังเรื่องนี้คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องแฟนเก่าความรักหรือก็ตามแต่ เรื่องนี้มันก็เป็นหนังเรื่องการเดินทางอ่ะมันเป็น road trip ผมรู้สึกว่า ผมก็อยากให้ของขวัญแบบ before Valentine แล้วกันเป็น road trip ที่ดีทริปหนึ่งให้กับคนดูฮะ
ครับผมผมก็ขอฝากเป็นเป็นเอ่อเรื่องเรื่องความคุ้มค่าละกันครับเพราะว่าโปรเจกต์โดยรวมเนี่ยครับเป็นโปรเจกต์ที่ดีมากๆแล้วก็เป็นหนังไทยเรื่องหนึ่งที่ไปได้ไกลได้รางวัลระดับ Sundance Film Festival อะครับแล้วก็มีโปรดิวเซอร์เป็นพี่หว่องกาไวซึ่งเป็นผู้กำกับระดับโลกมีพี่บาสณัฐวุฒิที่พาฉลาดเกมโกงไปโกอินเตอร์รวมทั้งนักทีมนักแสดงทั้งหมดนะฮะแล้วก็รางวัลที่ได้มาเป็นรางวัลเรื่องภาพครับอย่างที่ต่อบอกครับว่าเรื่องนี้ผมว่าดูในโรงภาพยนตร์เราจะได้เรื่องของภาพแน่นอนสวยแน่นอนครับผมแล้วก็ความเป็นเรื่องของความรักอะครับบางคนอาจจะไม่ไม่ได้มีแฟนหรือว่ามีแฟนคนเดียวไม่ได้มีแฟนเก่าผมว่าก็สามารถที่จะมาดูเรื่องนี้ได้เพราะว่าในเรื่องเนี่ยมันเราเขาเราไม่ได้คุยกันแค่เรื่องของแฟนเก่าหรือความรักอย่างเดียวมันมีเรื่องของชีวิตมันมีเรื่องของความฝันเรื่องของทุกๆอย่างที่เป็นมนุษย์เราอะครับผมเพราะฉะนั้นผมมองว่าผมมองว่าเรื่องนี้ก็น่าจะเป็นภาพยนตร์ที่สามารถอยู่ในใจคนคนคนดูได้ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นหนังรักก็จริงเป็นหนังชีวิตดราม่าก็จริงแต่ว่ามันอยู่ในมือของพี่บาสซึ่งเป็นผู้ที่ทำหนังแล้วสนุกผมมองว่า สนุกแน่นอนครับเวลาสองชั่วโมงที่เราจะร่วมเดินทางไปด้วยกันในหนังเรื่องนี้มันจะผ่านไปไวมากๆครับผมก็ฝากไว้ด้วยครับ
เอาละครับคุณผู้ชมก็เตรียมตัวเดินทางไปพร้อมกับพวกเขานะครับไม่ว่าจะเป็นแฟนๆของพี่บาสเองก็ดีหรือว่าจะเป็นแฟนของน้องต่อน้องไอซ์เองก็ดีนะครับก็ไปอุดหนุนหนังไทยกันนะครับสิบกุมภาพันธ์นี้ในโรงภาพยนตร์แน่นอนกับ One for the Road วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับทั้งสองคนเลยนะครับที่มาร่วมพูดคุยในรายการนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ